เจ้านายเนาะมาทำอะไรที่นี่แม่งน่าเบื่อ
เฮ้ยแล้วก็ไม่เบื่อแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะเจ้านาย
โอ้ถามมากจังวะก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะฉันไปท้าเขาไว้ถามว่าฉันจุกได้180วิแล้วก็
เอ้ากูเพิ่งถาม อ๋อเขาจะตบรางวัลชุดใหญ่ให้ทั้งคืนเลยใช่ไหม
บ้า พูดอะไรเนี่ย
ฮันแน่ฮันแน่
ก็ที่จริงก็โดนทุกคืนอยู่แล้ว ก็คือถ้าสมมติว่าฉันจุกได้180วิอิธากวาจะปล่อยให้พวกเราไปเที่ยวละ
ว้าวเยี่ยมเลย
เดี๋ยวแฟนสาวคนนี้จะพับให้หน้าอยู่เลย
<laughs> มั่นใจจังเลยนะอยู่ได้แค่10 วิก็คงร้องครวญครางขอความช่วยเหลือแล้วมึงเนี่ยโดนฉันระยำแน่ <laughs>
อ้าว
โอ้ยแฟนใครเนี่ยเบียวเก่งจังเลย
อ๋อ เจ้านายพับใส่ให้มันเป็นหมันไปเลยนะ
ฮิโดนแน่
5 minutes later.
ไหนไหนแม่สาวปากเก่ง ฮะ
โอ้โหมันจะยากกว่าที่คิดนะเนี่ยเจ้านาย
ไม่เอาไม่ยอมหรอกจะไปเที่ยว
แล้วทำไมเขาถึงให้โอกาสเจ้านายบ่อยขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ก็ฉันเอางานบ้านไปแลกรอบแรกล้างถ้วยรอบที่สองซักผ้ารอบที่สามถูบ้าน
งั้นถ้ามีรอบที่สี่มาทำของหวานให้ผมกินซะ ยินดีรับข้อเสนอไหมจ๊ะ
ต่อให้ไม่มีข้อเสนอแต่ถ้าแฟนน่ารักขนาดนี้ก็ยินดีทำให้กินค่ะ
เฮ้ยยายปากหวาน
ทำไมเหรอคะ
ว้า
ฮิ
เจ้านายคิดดีแล้วเราจะมาแอบเขาอะ
แหมแน่ใจสิของอยู่ตรงหน้ายังหาไม่เห็นเลย
ผมได้ยินนะเฮ้ย
อุ้ยแย่ละหูดีจัง
ที่รักฮะอยู่ไหนอะส่งเสียงหน่อยเร็ว
ไอ้เครื่องดูดฝุ่นสนิมกิน
อ้าวมาว่าผมสนิมกินระวังโดนลินเหล้าแล้วนอนเฝ้ายมบาลนะจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะนอนเฝ้าลูกสาวแทนไม่ได้เหรอคะ
นี่เจ้านาย
หนานี้
ไอคอกคอกคือยังไงอ่ะ
มันก็เป็นอาการไอแบบป่วยน่ะ
แล้วถ้าเป็นไอแบบเย็นๆน่ะ
ไอศครีมมั้ง
ง่าแล้วถ้าเป็นคำว่าสวนสัตว์
คำศัพท์นั่นคือซู
และถ้าเป็น I love you
แหมร้ายนะจะเล่นเจ้านายแล้วเหรอคะเนี่ย
แม่ก็แค่หยอดเอง แต่ว่าอย่าฟ้องนะ
โดนฟ้องแน่
<laughs> ในผมตัวผมยังไม่อยากอยู่บนขวานเขา
ไม่รู้แหละแต่นายพูดมาแล้วนายโดนแน่
ใครมันมาบังอาจหย่อนมุกใส่แฟนผมกันฮะ <laughs> ซัมปรีชฉันไม่ใช่บอกนายหลายรอบแล้วนะ
ผมว่าเรื่องพวกเราเอาไว้ก่อนเคลียร์เรื่องคุณสองคนให้จบก่อนดีกว่าไหม
ไม่โว้ยกูจะเอาเรื่องนี้ก่อน
แย่แล้วเขาโกรธแล้วเนี่ย
อีเวร่าเอาสัตว์เลี้ยงมาดิเดี๋ยวนี้
<laughs> นายตายแน่เลยซัมปริช
เจ้านายผมทำผิดไปแล้วไม่ใช่ผมด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวทำบุญเป็นข้าวมันไก่ไม่กินนะ
ขอบคุณ
จะเอาครึ่งวงกลมหรือจะเอารูปดาวดีล่ะฮะ
<laughs> ผมผิดไปแล้วอ่ะ
โถน่าสงสาร
แต่ว่าผมมีข้อเสนอนะแต่ถ้าคุณอิทากวาจะไปหาสาวที่ไหนผมจะไม่บอกคุณเวลาจะเก็บเป็นความลับให้นะ
พูดบ้าอะไรเนี่ย
เอ้าก็ตอนนี้คุณไปหาสาวปุ๊บบังคับจีไม่ใช่เหรอ
อีทากวา
เวร่าจ๋าไม่ใช่นะ
ตาย
โอ้เจ็บจังอย่าให้ฉันเจอเชียวนะ เห็นหน้ามันปวดขี้ว่ะ
อยากหยิกแก้มอิธากวาจัง
นี่เจ้านายเคยทำให้อิธากวาโกรธไหมอ่ะ
อ๋อมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ
โอ้แล้วเจ้านายไปทำอะไรอ่ะ
มันมีวันหนึ่งเขาวางขวานของเขาไว้ไม่เป็นที่เป็นทาง และจากนั้น
อีเวร่านะมันก็ไปสะดุดขวานกูแล้วมันก็โมโหโยนขวานกูลงแม่น้ำ
บ้าเตะลงต่างหาก
เออนั่นละประคำบัดตอนนี้กูก็ย่างไปมองแม่น้ำกูก็เห็นดาบขวานก้อนโผล่ขึ้นมาเนาะกูก็เลยหยิบแต่มันว่าแม่นดาบขวานจ้ะล่ะมันเป็นโง่แล้วมันก็ซอกคอกู แล้วก็มีนางหน่อยก็เดินย่างมาบอกกูว่าคุณพี่คุณพี่เพื่อป้องกันสารพิษเข้าสู่หัวใจคุณพี่ควรเอาเชือกมารัดคอตัวเองนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นกูก็เอาคอรัดเชือกตัวเองและผมก็หายใจไม่ออกเพราะคิดถึงคุณเวล่าตลอดยังไงล่ะจ๊ะ
ฮิปากหวานจังนะ
เอาบทจะหวานก็หวานแล้วแต่พวกมึงฮะอีพวกคนมีแฟน
ไหนดูซิที่เขาอยากหยิกแกม
โอ้ แกม
เงียบเลย
โอ้ แกมแกม
มันนี่เลย
ไม่เอาไม่อีกแล้ว <laughs> น้องแกมจะทำแฟนคนนี้จริงๆเหรอคะ
แหม อยากจิกแก้มเราต้องพาไปกินซาลาเปาก่อนนะ
โอ๊ยซาลาเปาก็ไม่อร่อยเท่าละอ่อยเธอหรอกค่ะ
เดมี่ตอนเธอเสิร์ฟเหล้าเธอไม่อ่อยนี่มันอร่อยไหม
ลูกค้าก็บอกว่าอร่อยนะไม่ต้องอ่อยเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
อะไรวะน่ะ
ล้อเลียนเมียกูกูปรับคนละ20,000
เฮ้ย
เฮ้ยมีน้ำหอมกลิ่นตำบักหุ่งไหมเอาแบบอ่อยๆนะจะได้อร่อย
เมียกูขายไก่ย่าง
ฮะ ฉันไปขายไก่ย่างตอนไหนเนี่ย อะไรอะ ฮะ ไม่เอาปวดขา หัวเราะอะไรอะ
เฮ้ยน่ารักจริงๆเลย
อยู่กับเขาก่อนไปไหน
เย็นนี้สบายจังไม่ได้ทำงานบ้านด้วยไว้จะทำงานบ้านนี่จะให้รางวัลแล้วกันนะ
เสือจะกำรามว่า
อีทากวาคนนี้แหละที่มันล้อพวกเราตีมันเลย
โฮ้ย sorry
อีเสือแต๋วแตก
เขาไม่ได้เรียกว่าแต๋วแตกแค่แหกกองเสียงไฟ เจอกันหลังเซเว่นปิดบักคำ
แฟนจ๋าไม่กอดหน่อย
ไม่
เฮ้ย กลับบ้านกับผมเดี๋ยวนี้กลับมาทำงานบ้านได้คุณดอง
ไม่เอาไม่ทำ
ไปเดอะแมน
เฮ้ย
หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
ครับ เวลา
คือโดนฝุ่นตีก็ไม่โดน
ที่รักฮะอย่าดื้อเลยนะยิ่งดื้อโทษยิ่งหนักนะ
อ๋อพอดีว่าไม่กลัวค่ะ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
เจ้านายตายโหงแน่คอยดู
กลับมาทำงานบ้าน <laughs> มานี่เลย เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
อีทากวา
จ๋า
<laughs> ปวดขา
โอ้โอ้โอ้มามามาเดี๋ยวเป่าให้
ไม่ต้องเลย มาให้อีกแก้มเดี๋ยวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยหยิกมาหยิกกลับไม่กอง และจากนั้นคลิปก็บินไปดาวอังคาร